นะครับ แล้วก็ท่านผู้เข้ารับการคนนะครับ แล้วก็ เรียนว่าอุดรธานี ท่านเนื่องจากอุดรในวันนี้มีความเจริญ
ให้เขารวมแผ่นให้อยู่เขายังไม่ส่งแผ่น
ด้านวัฒนธรรมด้านการท่องเที่ยว แทบจะทุกคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางอากาศทางรถทำให้มีคนเข้ามา ในพื้นที่เราจำนวนมาก มีคนในนิคมอุตสาหกรรมในอนาคตเนี่ยปัจจุบันนี้ก็พรุ่งนี้ทราบว่าท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจะได้มาพูดคุยเกื้อหนุน นะครับทำให้นะครับที่จะประกอบการได้ได้พิจารณา แต่ที่ที่พวกเราจะได้รับฟัง ท่านวิทยากร ผมเข้าใจว่าหาได้ง่ายนะครับทางอินเทอร์เน็ตว่าฐานะที่ผมเป็นตัวแทน ของของราชการแล้วก็มีการ ทั้งสิบประเทศเรื่องมีบวก บวกสามบวกหกก็ต้องเตรียมที่จะรับในโอกาสเรียน โดยสังเขปเตรียมตัวในส่วนของภาคส่วนราชการ หลายๆเรื่องนะครับเรื่องของการค้าขายนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่ ขึ้นทะเบียนไม่ได้ย้ายเข้ามาอีกไม่น้อยความที่แท้จริงนะครับ คนในอุดรธานี